สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้เราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คแก้ไขปัญหานะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือห้องน้ำมีกลิ่นนะชักโครกของ American Standard ที เอฟ สองหกสามศูนย์ เอส ซี ดับเบิลยู เป็นแบบประหยัดน้ำสามลิตรกับ สี่จุดห้า สอง ชิ้นระบบ Wash Down นะ โอเคชักโครกรุ่นนี้เนี่ย connector จะเป็นชนิดพิเศษนะที่ชื่อมันเรียกว่า วี พี เจ สี่สาม เอ็น หรือว่าท่อสระอานะผมที่เรียกว่าท่อสระอาซึ่งนะครับ connector แบบนี้เนี่ยมีความสำคัญมากนะ การเตรียมหน้างานจะต้องให้ได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งนะก็คือระยะ สามสิบจุดห้า ถึง center ท่อนะแล้วก็นอกเหนือจากระยะ สามสิบจุดห้า แล้วนะสิ่งที่ตัว connector ตัวนี้เขาต้องการแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เขากำหนดแล้วก็แนะนำไว้คือท่อ พี วี ซี นะจะต้องเป็นชั้นความหนาที่ แปดจุดห้า นะแล้วก็เสมอพื้นกระเบื้องเท่านั้นนะแต่เคสนี้นะสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเกิดจากอะไรเกิดจากการเตรียมท่อไม่ได้มาตรฐานนะคืออะไร นี่เห็นไหม อันนี้เป็นข้องอ สี่สิบห้า นะฮะแล้วก็ไม่มีการใส่ท่อเลยนะเป็น ท่องอ สี่สิบห้า เลยนะแล้วคราวนี้เนี่ยยางดำๆตัวนี้เวลาใส่ไปมันไม่ fix เห็นไหมมันจะหลวมเห็นไหม มันจะมันจะหลวมๆเห็นไหมพอมันหลวมเสร็จเนี่ยบางครั้งบางจังหวะกลิ่นแก๊สหรืออากาศมันดันนะมันก็จะทำให้ กลิ่นแก๊สเนี่ยเล็ดลอดกระจายมาทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเพื่อให้จบปัญหากลิ่นแบบถาวรคืออะไรคือทำหน้างานให้มันได้มาตรฐานตามที่ตัวอุปกรณ์ได้มันกำหนดไว้คือเสริมท่อ พี วี ซี เข้าไปกับตัวข้องอ สี่สิบห้า ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเสริมแบบไหนเสริมยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจตรงนี้ว่าเห็นไหม ท่อมันบางเวลาเสียบยางไปเนี่ยมันไม่ fix เห็นไหมมันจะหลวมๆเห็นไหม เห็นไหมมันหลวมๆพอหลวมๆเสร็จมันก็มีช่องว่างให้กลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายซึ่งเวลาเราเสริมท่อเข้าไปเนี่ยมันจะ fix พอดีกับไอตัวยางดำๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าหลังจากที่ผมเสริมไปแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะครับสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขหน้างานให้มันได้มาตรฐานคือทำการเสริมท่อ พี วี ซี เข้าไปกับตรงข้อต่อในพื้นลักษณะแบบนี้ครับ เสริมเข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ให้มันเสมอพื้นกระเบื้อง ต่อเข้าไปแบบนี้ นี่นะ พอเราเสริมท่อเข้าไปกับข้อต่อ เส้นรอบวงของท่อมันจะเล็กกว่าเดิมเวลาใส่ connector ตัวนี้ไปเห็นไหมปกติมัน ไม่ต้องกดเลย เสียบบุ๊บลงไปได้แต่พอท่อมันหนาขึ้นนะเวลาใส่ยางมันก็จะ fix ขึ้นเห็นไหม fix นี่แหละนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะฮะก็คือพอยางมัน fix เนี่ยความ fix ของท่อของยางที่มัน fix หากันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวปิดช่องว่างทำให้กลิ่นแก๊สไม่สามารถเล็ดลอดแล้วก็กระจายออกมาได้นะเพราะฉะนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกคือจะต้อง ทำให้มันได้ตามมาตรฐานที่ connector ชักโครกแต่ละรุ่นเขากำหนดไว้นะครับเพื่อที่จะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะเคสนี้เราแก้ไขแบบนี้ให้ลูกค้านะลูกค้าจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแบบถาวรแน่นอนนะครับ สวยงามครับ